ออกล่าวความรู้สึกหน่อยครับวันนี้
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะดิฉันดรบัญชาลักษณ์ ลือสวัสดิ์ ก็ในนามของคณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีก็ต้องขอแสดงความชื่นชมแล้วก็ยินดีกับลูกๆที่สำเร็จการศึกษาทั้งระดับ ปวช และ ปวส รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คนในวันนี้นะคะ ซึ่งดิฉันได้นั่งชมการรับมอบประกาศเห็นได้เลยว่าทุกคนมีใบหน้าที่มีความสุข นะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าผลสัมฤทธิ์ใน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คนนี้จะนำองค์ความรู้นะคะที่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีได้ประสิทธิ์ประสาทมาเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินสัมมาอาชีพ แล้วก็สามารถที่อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และก็สามารถที่จะ เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติสู่เป็นพลโลกที่ดีต่อไป ที่สำคัญที่สุดคือสามารถที่จะนำอาชีพ นำทักษะไปประกอบอาชีพจนสามารถเลี้ยงตัวเองและเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้ในโอกาสต่อไป ขอชื่นชมยินดีกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับ